สวัสดีค่ะ สวัสดีหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เมนูดับร้อนมื้อนี้นะคะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนะคะ ก็บ่ต้องเป็นอันนี้เลยค่ะ หมากแป่ม หมากแป่มน้ำปลาหวานนะคะ อันนี้เทออกนิดเดียวเองนะคะ น้ำปลาหวาน ใช้น้ำปลาหวานแบบสำเร็จรูปนะคะ ขวดนี้นะคะ ซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนถามว่าหมากแป่มคือบ่ปาดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น มันเป็นผลไม้แบบใด เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งนะคะ จริงๆแล้วก็มีหลายคลิปอยู่ที่เฮ็ดรีวิวหมากแป่ม แต่ว่าเพื่อนๆอาจสิบ่ได้กลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะคะ คันเข้ามาในช่องแล้วก็กดไปที่เพลย์ลิสต์นะคะ แล้วไปค้นหาคำว่าหมากแป่มนะคะ มะแป่ม มะดันแดงนะคะ มันสิมีอยู่ พี่บัวก็เฮ็ดหลายรอบอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิเปิดปาดให้เบิ่ง มันเป็นผลไม้วงศ์มังคุดนะคะ รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวทั้งเปลือกแล้วก็เนื้อในนะคะ เป็นนิดๆนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เปลือกสีแดงกินได้นะคะ กินเหมือนกับผลไม้รสเปรี้ยวเฮาทั่วไปนะคะ เหมือนหมากม่วง หมากยมอีหยังประมาณนั้น เอาไปตำก็ได้นะคะ เอาไปกินกับน้ำปลาหวาน กินกับพริกเกลือ กินกับแจ่วบองนะคะ หรือว่าจะเอาซอยเล็กๆๆๆๆ กินเป็นแบบเครื่องเคียงกับพวกปลาเผาแหนมเนืองก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อมันจะเป็นคล้ายๆมังคุดนะคะ อมหวานนิดนึง ถ้ามันสุกใหม่ๆ มันจะเปรี้ยวจัดนะคะ แต่ว่าคันมันสุกจนแบบแดง จนแดง จนแดงขนาดนี้นะคะ มันจะออกรสหวานน้อยนึง ก็กินได้ หลายคนก็จะกินจิ้มน้ำปลาหวานแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตักใส่แบบนี้เลยจ้ะ ให้เป็นถ้วย ตักน้ำปลาหวานใส่ อร่อยมาก คือมันเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจัดนะคะ เวลากิน คันกินกับจิ้มพริกเกลือ มันอาจจะแบบความเค็มมันอาจบ่ฮอดนะคะ แต่ว่าน้ำปลาหวาน ความหวาน ความนัวของมันนะคะ มันถึงเครื่องนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เปลือกเนี่ยบ่ค่อยเปรี้ยวนะคะ เราจะกินได้นะคะ เอานี่ค่ะ บ้านสวนยินดีขายกิโลกรัมละ 50 บาทนะคะ จัดส่งทั่วไทยจ้า ช่วงนี้ยังมีให้สั่งอยู่นะคะ แต่ว่าอีกจักหน่อยจะปิดการสั่งแล้วจ้า เพราะว่าสิเก็บไว้เฮ็ดแยมเองนะคะ คันเฮาไปเฮ็ดแยม เฮ็ดน้ำหมากแป่ม เฮ็ดแช่อิ่ม เฮาก็ได้ราคาดีกว่านะคะ แต่ว่าช่วงนี้แบบก็อยากขายผลนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้หมู่ที่บ่ฮู้จักหมากแป่มนะคะ ได้ฮู้จักนะคะ มันจะมีลูกเล็ก ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ลมหน้าแล้ง อร่อยมาก เดี๋ยวป้าให้เบิ่งอีกแล้ว อันนี้เลือกเอาลูกแบบแดงจัดเลยนะคะ เฮ็ดงานสวน เฮ็ดงานไร่มาเมื่อยๆ ก็กินหมากแป่มส้มๆ มันก็แบบสดชื่นขึ้นนะคะ เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้มันวิตามินซีสูงมากนะคะ กินแล้วแบบสดชื่นทันตาเห็นเลยเนาะ <laughs> สดชื่นทันตาเห็น หัวหูก็ยุ่งอยู่นะคะ นี่ สวยๆ เลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวๆ ขอถ่ายอันภาพนิ่งก่อนเด้อ นี่ค่ะ น้ำปลาหวาน คันเพื่อนๆ ขี้คร้านเฮ็ดน้ำปลาหวานเองก็ซื้อน้ำปลาหวานสำเร็จรูปมานะคะ แล้วก็เฮ็ดแบบนี้แหละ บางคนก็เอามาหั่นหัวหอมเพิ่ม หอมสดนะคะ หัวหอม แล้วก็เอามาใส่กุ้ง กุ้งแห้งเพิ่มก็ได้นะคะ สำหรับคนที่บ่ได้แพ้กุ้งนะคะ นี่ มา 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 มากิน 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 กินแล้วก็ อร่อย สั่งได้นะคะ กิโลกรัมละ 50 บาทจ้ะ สั่งได้จ้ะ พร้อมส่ง